สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะฮะวันนี้เราอยู่กับ ห้า มือถือนะฮะที่เรียกได้ว่าฟรุ้งฟริ้งที่สุดนะฮะในตลาดปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะฮะห้ายี่ห้อมือถือที่กล้องหน้าสวยที่สุดเรียกได้ว่าถ่ายแล้วเนี่ยแฟนรักแฟนหลงกันเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะฮะอาจทำให้คุณเนี่ยมีมือที่สามเข้ามาได้โดยง่ายนะฮะดังนั้นขอให้เคลียร์เรื่องในครอบครัวของคุณให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่คุณจะซื้อมือถือฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวโดยไม่ต้องศัลยกรรมกันเลยทีเดียวนะฮะและนี่คือห้ามือถือที่เน้นกล้องหน้ามาตั้งแต่มนุษย์ยุคหินเริ่มเซลฟี่เรามาเริ่มกันที่ยี่ห้อหนึ่งกันดีกว่าฮะสำหรับวันนี้เรามาที่ oppo หรือที่เราเรียกว่า oppo นั่นเองนะฮะเอกลักษณ์เนี่ยนะฮะกล้องหน้าจะต้องเนียนมุมมองจะต้องกว้างตาจะต้องโตนะฮะแก้มต้องสดใสราวกับเด็กทารกที่เกิดมาเมื่อวานเลยทีเดียวนะฮะหนึ่งในอภิมหาโคตรมือถือที่มีกล้องหน้าฟุ้งฟิ้งราวกับตายแล้วเนี่ยเกิดใหม่นะฮะก็ไม่เวอร์เกินไปนะถ้าจะพูดแบบนั้นรุ่นที่เน้นกล้องหน้าเทพๆนั้นบางรุ่นนั้นโหเข้าไปอีกนะฮะเพราะว่าเขามีแต่กล้องหลังฮะแต่หมุนมาข้างหน้าได้สำหรับใครที่สนใจ oppo อยู่แล้วแล้วก็จะรู้ทันทีว่ามือถือแบรนด์นี้นั้นเน้นกล้องหน้าได้ยอดเยี่ยมมากๆด้วยซอฟต์แวร์ประมวลผลที่ถือว่าสุดยอดที่สุดเลยทีเดียวนะฮะและเราจะขอแนะนำรุ่นต่างๆดังนี้เลย oppo อาร์ ห้า ฮะสุดยอดอภิมหาโคตรเทพเจ้ากล้องหน้าไม่มีใครต้านทานได้ในพื้นพิภพโลกใบนี้ฮะเพราะส่วนตัวเนี่ยนรุก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะนั้นบอกได้เลยว่า oppo อาร์ ห้า หรือ oppo อาร์ ห้า เนี่ยทำออกมาได้เด็ดสุดๆในกล้องหน้าเรียกได้ว่าใช้แล้วเนี่ยโอ้โห รักอะรักเลยนะมีคนรักมากขึ้นด้วยนะแฟนเฟิร์นเลยเนี่ยเคลียร์ให้ดีโอ้โหสุดยอดจริงๆ oppo อาร์ ห้า นะดีไซน์ก็ดีบางเฉียบเจี๊ยบโอ้โหสวยงามนะ รุ่นต่อมาฮะเรียกว่ารุ่นโกงนั่นเองนะฮะเอากล้องหลังมาเป็นกล้องหน้านั่นเองนะฮะ oppo เอ็น สาม ฮะแล้วก็ oppo เอ็น วัน mini นะฮะอะไรมันจะบ้าเท่ากับการหมุนกล้องหลังมาฮะมาเป็นกล้องหน้าซะเองเลยเพราะว่ากล้องหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะดีกว่ากล้องหน้านะฮะพร้อมโหมดฟรุ้งฟริ้งนะฮะจนแน่ใจเลยว่าไม่มียี่ห้อไหนเนี่ยจะเทียบลงไปได้ง่ายๆเลยนะฮะพี่แกเล่นหมุนกล้องหลังเป็นกล้องหน้าแบบนี้ก็แย่สิฮะสำหรับราคาของ oppo เอ็น สาม นั้นช่วงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะแต่สำหรับใครที่อยากได้ราคาประหยัดนิดนึง เอ็น วัน mini อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะแต่สำหรับใครที่อยากจะฟรุ้งฟริ้งในราคาประหยัดนะฮะไม่ต้องเสียใจแล้วไปวิ่งหาเงินมายืมคนอื่นแน่นอนฮะเพราะว่าเรายังมีรุ่นหลักพันของ oppo มาแนะนำกันด้วยนั่นก็คือ oppo Mirror สาม นะฮะแล้วก็ oppo Mirror ห้า นั่นเองนะฮะเรียกว่าราคาไม่เกินหมื่นนะฮะไม่กระทบเงินในกระเป๋าเรามากมายเปิดกล้องหน้ามาโอ้โหชื่นใจฟุ้งฟริ้งไปทั้งวันได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ oppo Mirror สาม นั้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะส่วน oppo Mirror ห้า กำลังจะวางขายในเร็วๆนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองฮะและยี่ห้อหนึ่งของวันนี้ก็คือ oppo นั่นเองนะฮะ ยี่ห้อที่สองฮะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะฮะเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะฮะสำหรับ vivo นั่นเองนะฮะมี oppo ต้องมี vivo ฮะมาคู่กันตลอดเวลาใครๆก็พูดกันอย่างนั้นนะฮะเอกลักษณ์ของ vivo นั้นอยู่ที่ไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ก็ตามเนี่ยนะฮะพี่แกยัดกล้องหน้ามุมกว้างมาให้หมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้กล้องหน้ามุมกว้างเป็นอย่างไรนะฮะแนะนำนะฮะให้ไปลองเล่นที่ร้านป้าข้างบ้านดูแล้วจะได้รู้นะฮะว่ากล้องมุมกว้างนั้นเป็นอย่างไรนะฮะแต่สำหรับรุ่นเล็กๆของ vivo นี่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากล้องหน้าเนี่ยกว้างจริงนะฮะแต่ความชัดความคมฟุ้งฟริ้งอะไรเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ไม่เด็ดมากนักแต่ก็ตามราคานะฮะยังมีส่วนอื่นให้คุณได้เลือกอีกมากมายเป็นตัวท็อปของเขานั่นเองไม่ว่าจะเป็น vivo เอ็กซ์ ห้า Pro ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะฮะกล้องหน้านั้นดูไปลองเล่นมาแล้วว้าวใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เอ็กซ์ ห้า Max นี่โอ้โหนี่ไปถ่ายนี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยคือ vivo เนี่ยจะเป็นมือถือที่ต้องถ่ายแล้วเอามาแต่งอีกนิดนึงด้วยโปรแกรมของเขาเนี่ยนะสวยมากๆนะฮะและแน่นอนว่า เอ็กซ์ ห้า ก็ทำได้เช่นกันนะฮะแต่รุ่นเก่าไว้ลายอย่าง vivo X Shot นี่ก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะฮะแต่ถามว่าสู้พวก เอ็กซ์ ห้า ได้ไหมส่วนตัวนะดูว่าสู้ไม่ได้นะแต่ว่ามันก็อยู่ในกล้องหน้ามุมกว้างที่ดีเหมือนกันนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดคุณจะรุ่นเล็กๆนะฮะ vivo ก็มีคุณเลือกมากมายฮะมันจะเป็น วาย สิบห้า วาย ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะฮะเพราะว่ามันเป็นรุ่นหลักพันนะฮะดังนั้นสเปคของ vivo พวกนี้จะค่อนข้างต่ำหน่อยนะฮะแต่ว่าได้กล้องหน้าเลนส์กว้างนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นความพิเศษของ vivo เนี่ยยังอยู่ที่ชิปเสียงฮะที่หลายๆคนบอกว่าเทพนะฮะแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงชิปเสียงเลยนะฮะนะจึงขอข้ามไปนะฮะไปเน้นที่กล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะดังนั้นใครที่ยังไม่รู้จักกล้องหน้ามุมวายของ vivo นะฮะจริงๆ oppo ก็เป็นเลนส์วายเหมือนกันนะคือทั้งหมดที่จะพูดวันนี้เป็นเลนส์วายหมดเลยแหละนะฮะ ลองไปหาเล่นดูที่ร้านป้าข้างบ้านได้เลยนะฮะรับรองว่าคุณจะเข้าใจเลยว่าเลนส์วายทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหนนั่นเองนะฮะยี่ห้อที่สามฮะหลายๆคนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูว่านี่มันยี่ห้ออะไรนะฮะนี่คือ meitu ฮะเป็นมือถือที่เรียกได้ว่าหนึ่งในกล้องมือถือที่อภิมหาหลอกลวงจักรวาลไปจนถึงดาวพลูโตล่อไปถึงดาวนาเมกนะฮะเรียกได้ว่าถ่ายแล้วเนี่ยไปโม้ได้เลยว่าเนี่ยไปทำเลเซอร์มาแล้วนะเอกลักษณ์ของกล้องหน้าแบรนด์นี่คือมันจะเนียนมากโดยเฉพาะเรื่องของผิวเนี่ยมันจะยองใยอมชมพูมันแบบมันเวอร์อ่ะมันใสมันโกงนะฮะต้องบอกเลยว่าภาพที่ได้เนี่ยยังคมอีกต่างหากเพราะว่ากล้องหน้าอย่าง meitu เอ็ม เค สองหกศูนย์เนี่ยอยู่ถึงสิบสามล้านนะฮะแล้วถ้าใครได้ดูตัวจริงจะเห็นว่าเลนส์มันใหญ่มากนะฮะ รับรองว่าเป็นมือถือฟรุ้งฟริ้งที่ถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยโห รับรองว่ารักเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้จักยี่ห้อในวันนี้ไม่เป็นไรนะฮะไป Google ดูได้หรือว่าจะไป search ใน YouTube ก็ได้นะเขียนว่า meitu เอ็ม เค สองหกศูนย์ Step Geek ละกันนะฮะก็จะเห็นที่นดุด review เอาไว้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้จักยี่ห้อนี้แล้วก็แสดงว่าคุณอาจจะยังไม่ใช่มือเซลฟี่ที่แท้จริงนั่นเองนะฮะอาจจะต้องกลับไปศึกษายี่ห้อเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสำหรับรุ่นนี้ในปัจจุบันนี้นะฮะจะมี meitu เอ็ม สี่ นะที่เพิ่งออกมานะฮะเรียกว่าราคาขายนั้นค่อนข้างจะสูงถ้าเทียบกับสเปคแต่ถ้าได้กล้องหน้าที่ฟุ้งฟริ้งมาแล้วก็ มันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะฮะยังไงก็ลองพิมพ์ข้อ meitu ลงใน Play Store ดูด้วยละกันนะฮะ จะมีแอปพลิเคชันนะฮะของ meitu เนี่ยที่จะทำให้คุณเนี่ยดูฟรุ้งฟริ้งขึ้นด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้มือถือยี่ห้อนี้นะฮะ หากกล้องคุณภาพไม่ดีเนี่ยซอฟต์แวร์ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ากล้องหน้าเทพด้วยซอฟต์แวร์เทพด้วย มันก็คือเทพเจ้าแห่งเซลฟี่ เข้าใจตรงกันนะฮะ ยี่ห้อที่สี่ในวันนี้ฮะ Xiaomi นะฮะหรือ Xiaomi ที่บ้านเราเรียกกันนี่แหละฮะกลายเป็นมือถือที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากๆนะฮะในปัจจุบันเนี่ย Xiaomi เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นมือถือที่มีสเปคคุ้มค่าแรงเทพอย่างที่เรารู้จักกันแล้วนะฮะแล้วตัวท็อปๆสมัยนี้เนี่ยมันก็กะจะกินรวบทุกตลาดเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเครื่องเร็วก็ยังไม่พอจอสวยก็ยังไม่พอวัสดุดีก็ยังไม่พอเอานี่ไปเลยนะฮะเอากล้องหน้าเอกลักษณ์พิเศษของ Xiaomi เลยคือเกลี่ยแต่หน้านะฮะคือเกลี่ยแต่หน้าจะไม่ได้มีการฉาบฟิลเตอร์ลงไปนะฮะกลายเป็นว่าพอคุณเกลี่ยใบหน้าของคุณเนี่ยนะมันจะมีบอกอายุด้วยบอกเพศนะฮะแล้วมันจะโฟกัสที่หน้าคุณแล้วเกลี่ยอย่างเดียวนะกลายเป็นว่าใบหน้าของคุณเนี่ยจะกลายเป็นคนที่สวยใสไร้สติคางเรียวแหลมนิดๆเหมือนคนอดข้าวมาสามวันเลยโหก็ไม่ได้พูดเกินจริงไปเลยนะเนี่ยต้องไปลองของจริงดูเลยสำหรับ Xiaomi Mi สี่นะฮะลองดูได้เลยนะฮะสำหรับปัจจุบันก็จะมีตัวที่เป็นเลนส์วายเหมือนกันก็คือมี Xiaomi Mi Note แล้วก็ Mi Note Pro ด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากทดสอบรุ่นต่างๆนี่นะฮะก็เข้าไปดู review ของ Step Geek ได้เลยนะจ๊ะไม่มีปัญหานะฮะไปพิมพ์ YouTube เลยนะฮะ Xiaomi Mi สี่ Step Geek หรือ Mi Note Step Geek อะไรก็เขียนไปนะฮะใน YouTube จะมี review ให้คุณดูอย่างจุใจเลยทีเดียวนะฮะ และยี่ห้อต่อมาฮะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจในการนำเสนออย่างหนึ่งเลยนะฮะและนี่คือ i-mobile นั่นเองนะฮะของไทยที่คนไทยเนี่ยแหละฮะเข้าใจคนไทยด้วยกันเองนี่แหละฮะบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย i-mobile เนี่ยพยายามจะปรับสินค้าให้ถูกจริตคนมากที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเอาแบตเยอะเอ่ยจอเทพเอ่ยเครื่องแรงเอ่ยรอมเยอะแรมเยอะดูทีวีได้หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ยังมีบางรุ่นฮะที่แฝงไปด้วยกล้องหน้าที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเทพเลยทีเดียวนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้ว i-mobile เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์กล้องหน้าที่ไม่ได้เทพมากนักแต่จะมีเลนส์ที่ค่อนข้างดีมากนะฮะดังนั้นเมื่อเอาเลนส์ที่ได้ภาพดีๆเนี่ยไปใส่แอปพลิเคชันที่มันดีๆเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะฮะเรียกได้ว่าเมื่อเลนส์ดีเนี่ยนะฮะใช้แอปเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเนี่ยมันก็สุดยอดเลยนะฮะเหมือนกับใส่พริกน้ำปลาลงไปในกะเพราหมูนะฮะที่ไม่รู้จะใส่ถั่วฝักยาวมาทำไมประมาณนั้นนะฮะเรียกได้ว่า มันมันลงตัวนะแล้วราคามันดีไง i-mobile มันราคามันไม่แพงนะมันซื้อได้อะแล้วสเปคก็ไม่ได้กักด้วยดังนั้นโอเคเลยเรื่องการรับประกันอะไรนดุดว่าโอเคนะนดุดไม่เคยใช้มือถือเสียอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราไม่อคติเกินไปนักนดุดว่าเราก็ควรจะเปิดใจให้กับ i-mobile นะฮะสำหรับวันนี้ i-mobile ที่เราจะมาเน้นกล้องหน้าก็จะมีรุ่นแนะนำในเวลานี้ก็จะมี ไอ คิว เอ็กซ์ Scene ตัวนี้จะค่อนข้างกล้องหน้าดีหน่อยนะฮะแต่ต้องมือนิ่งนิดนึงนะ มี ไอ คิว เอ็กซ์ Pro Pro สอง Pro สาม ได้หมดพวกนี้กล้องหน้าอยู่ในระดับเทพเจ้าทั้งนั้นนะฮะ ยังขายอยู่ในตลาดตอนนี้นะฮะ แถมยังเป็นรุ่นใหม่ด้วย และมีความเร็วที่ค่อนข้างดีมากนะฮะ น่าซื้อในปัจจุบันนะฮะ ต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นสมัยก่อน เช่น ไอ คิว เอ็กซ์ Occo ไอ คิว เอ็กซ์ Octo แล้วก็ ไอ คิว เอ็กซ์ โอ เค ยู ทั้งหมดพวกนี้ที่นดุดบอกว่าถ่ายออกมาแล้วต้องทำได้ดีมากๆ จนเครื่องหลายหมื่นบางทีเนี่ย อายอ่ะ มีเครื่องกันอ่ะนะ เรียกว่าหยิบหลักพันมาหลักหมื่นบางทีมีช็อตไปบ้างก็มีเหมือนกัน ถ้าคุณจะเน้นกล้องหน้ารับรองว่ายี่ห้อต่างๆเหล่านี้ที่นดุดแนะนำมารับรองว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างฮะกับห้ามือถือยี่ห้อฟรุ้งฟริ้งที่เด็ดดวงที่สุดในวันนี้ที่นดุดนำมาเสนอนะฮะ ต้องบอกเลยว่าหากคุณจะเน้นกล้องหน้าสวยๆเพื่อไว้ให้ได้ภาพตัวเองสวยๆงดงาม คือมีความสุขที่ได้เห็นตัวเองสวยอะนะ ก็ขอให้เลือกนะฮะ ต่อให้สเปคมันจะขาดนู่นขาดนี่บ้าง เช่นอ่ะอาจจะจอไม่ดีนิดหน่อย แรมน้อยไปหน่อย รอมน้อยไปนิด ซี พี ยู ช้าไปหน่อย คุณก็ต้องซื้อฮะ เพราะคุณเน้นกล้องหน้าฮะ ดังนั้นคุณก็จะต้องโฟกัสไปที่กล้องหน้าเป็นหลัก เครื่องก็เอากลางๆ อย่าให้มันช้าจนน่าเกลียดนัก แต่คงไม่มีใครเอาเครื่องที่ช้าเป็นเต่ามาใส่กล้องหน้าเทพๆหรอก มันไม่มีหรอกนะฮะ ดังนั้นมันจะค่อนข้างจะสมดุลกันอยู่แล้ว ดังนั้นอย่าไปบ้าจี้ฟังคนอื่นเขาเยอะฮะ ใช้หัวใจของเราตัดสินกันเองได้ฮะ ว่าเราจะเลือกซื้อมือถือเพราะอะไรนะฮะสำหรับวันนี้คงต้องล่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะ หากถูกใจก็กด Subscribe สมัครรับข้อมูลของทาง Channel เราไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะฮะสองปีครึ่งแล้วที่เรารู้จักกันมานะฮะ ไม่มีทุกคนไม่มีพวกเราในวันนี้ฮะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างฮะ เราเป็นหนี้บุญคุณพวกคุณทุกคนฮะ มีอะไรให้เราช่วยแนะนำก็บอกเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีจ้า ยู